ประเพณีทำขวัญข้าวเกิดจากความเชื่อว่าต้นข้าวมีขวัญหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ เรียกว่าแม่ขวัญข้าวหรือแม่โพสพ ซึ่งช่วยให้ข้าวเจริญงอกงาม ชาวนาจึงต้องปฏิบัติต่อข้าวด้วยความเคารพ ประเพณีทำขวัญข้าวมีการปฏิบัติแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ ภาคกลางและภาคใต้มักทำขวัญข้าวหลายครั้ง เริ่มตั้งแต่มีเมล็ดข้าวอยู่ในรวง จนเก็บเกี่ยวและขนข้าวเข้ายุ้ง ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานทำขวัญข้าว เฉพาะช่วงที่ได้ผลผลิตและเตรียมขนข้าวเข้ายุ้ง โดยมีความเชื่อว่าเมื่อผ่านกระบวนการนวดข้าว ขวัญของแม่โพสพอาจตกใจหนีหายไป จึงต้องเชิญให้กลับเข้าไปอยู่ในเมล็ดข้าว เพื่อคุ้มครองดูแลข้าวในยุ้งให้ปลอดภัย ประเพณีทำขวัญข้าวได้รับการขึ้นบัญชี เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร่วมส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม